ขอต้อนรับสู่
Gambler Lounge
ชุมชนของคนชอบการเดิมพันและการเสี่ยงดวง
ฉากแตกสล็อตสุดมัน
เอ้ ย
จามินจา 4,608.20 จ้า
กลับมาอีกแล้วเกมนี้คุ้นเคยกันนะจามิงจา
ใช
เฮ้ย ผมไม่
่
เอ่อพวกเราสี่หนุ่มเราจะมารีวิวให้ฟังว่าเกมนี้เป็นไง
เคยเจอ
เป็นเกมผลไม้
ใช่ เออ
ใช
อ๋อจามิ
อืม
่
นแปลว่าผลไม้เหรอครับ
อืม
ไม่แจมมิน
ไม่จาจาเป็นว่าเหยือกหรือ
อ๋อ
แจมมิน
อ่
ถ้วย
ก็เหมือนกับแบบมาจอยกันน่ะ
า
เอ
มาแจ
อ๋อ
อ
แล้ว
มกันน่ะ
จามิง
โหล
โหลนี่
จาแปลว่าโหล
นี่
ถ้ามีอะไรมาแตก
เออ
ใช่
รอบๆ มันจะคูณหนึ่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นสัญลักษณ์ Y
อุ้ยนี่ไง Fruity Win แล้ว
เหมือนกัน
Hey, Apple. What? Knife. Huh? Oh.
เป็นสัญลักษณ์
ก็คือ
Y
ผลไม้มาแจมกับโหลนั่นเอง
ถ้าสมมติว่าโหลมันโดดไปปุ๊บแตกใกล้ๆ
ใช่
ถึงจะคูณนี่นี่
โอ
เฮ้ย
ปลาคูณคู่ปับปับเขาให้
้ โอ้ดีดีเอาแล้วคูณมันเพิ่มขึ้นทุกตาเลยนะน่ะ
ใช่ครับ คูณมันจะเพิ่มขึ้นในเมื่อเมื่อต่อเมื่อมีอะไรมาแตะมันครับ
ถ้ามีอะไรมาชนมัน
เฮ้ย
นี่แตะด้าน
อืม
โอ้
ข้างปุ๊บ
ปะ
โอ้คูณ
ปุ๊บ
ปะ
เก้าขึ้นอีกนั่นไง
ช็อตใหญ่ของเกมนี้คือการที่โหล
อืม
ชน
อืม
มาชนกัน
กัน
ชนกันเอง
ชนกันเองอะเหรอ
ใช่แล้วมันแล้วมัน
ใช่ชนกันเอง
โอ
ทบ
มัน้จะทบคูณเข้าไปเลย
ยโคตรมันน่ะ
นี่นี่อันนี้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 จะทบนำมาชนกันหรือเปล่า
เฮ้ยมันใกล้แล้วใกล้แล้ว
โดเอ้ยยังยังยัง
โอ้ย เกือบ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 อันนี้ อันนี้ไม่แน่ ถ้าอันนั้นมาคล่อมหัวข้างบนโอ้ยโดดหนีอีก
มัน
อืม
หนีกันแล้วอ่ะ
อ
อันนี้ผลไม้
ืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ละอย่างก็ให้เงินต่างกัน
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยตาม
ไป
ใช่ครับ
ตามมันตามกันมันตามกัน
สตรอเบอรี่จะแพงหน่อย
ตามอยู่ตามอยู่ตาม
อืม
นี่
เอ้ย
อยู่ตามอยู่อุ้ย
ปั๊บปั๊บปั๊บไอ้มันกำลังไล่มาอย่าหนีอย่า
แต่
เรียนนี้
หนี
ขอแค่ไอ้โหลเนี่ย ตัวพระเอกเราอะ
ตัวมา
ใช่ครับมันจะ
มันมาชนกัน
ชนตัวมาชนกัน
คูณใช่
อุ้ย
มีโอกาสอยู่
บางคนนี่คูณกันแบบว่าสองสามโหลชนกันนี่คือระเบิดไปเลยนะ
อืม
มีโอกาส
ผมเห็น
เผา
อยู่
เกมนี้เห็นเกมนี้รีวิวกันเยอะมากอะต้องต้องลองเล่นแล้วมันโหดมากอะ
บ้าน อืม ใช่
นั่งนั่งนั่งจ้องโหลทั้งวันอ่ะ
นี่เขาแบบ
พี่แว่นเหรอ
โอ้ Super Juicy Win แล้วโอ้โหโอ้
ถึงโหล
จามิ่ง
jamming
จะไม่ชนกันนะ
วิน
สุดยอด
แต่ก็ได้ไปเยอะอยู่
อืมอุ้ยขึ้นมาแล้วโอ้
เออ สามพัน
ใช้พลัง Force ของเบบี้โยดา
ย
เอ้ยเออใช่
เย้ย
เบบี้โยดา
ด้วย
ยังไม่หมดด้วย free spin ยังเหลืออยู่
ยังครับใช่เพราะว่ามันเป็นแบบ drop down ก็คือจะแตกเรื่อยๆ
อ
เอ้ย
จนกว่า free spin จะหมดอันนี้
ืม
free spin เขามีหกครั้งนะ
เอ้ย
คุ้มอ่ะ อย่างนี้คุ้มเลย
ใช่ อันนี้
แล้วสองโหลข้างล่าง
free spin ครั้งสุดท้าย
เอ้ย
เอ้ยยะเรียบร้อยปึ้งปึ้งเรียบร้อย
โหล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 ชนอุ้ย
เอ้ยไม่ชน
อุ้ยอุ้ยยังโหดอ่ะ
แต่มัน มันไม่ชนกันเลยนะโหลเฮ้ย
อืมแต่ได้แบบ big win ไปอยู่ได้
ใช
แต่ก็สวย อยู่สวยอยู่
jamming win
่
สวยอยู่แหละ
พี่แว่นเขาบอกทำไมไม่ชนสักทีเนี่ย
ไม่ชนเลยครับ
ยังรออยู่ยังรออยู่
free spin หกครั้งเนี่ย
free spin สุดท้าย
ครั้งละพันสองพันก็คุ้มละ
ระเบิดใช่เนี่ย พอระเบิดทีนึงก็จะกระโดดเข้ามา
โอ้ยเนี่ยได้ bet แค่สี่ยูโรนะ คูณไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสองคูณเลยอะ
อือหือ
แบบเงินสี่พันหกร้อยแปดยูโร
Mashing Legion
ลีเจียน 2,382 ดอลลาร์นะครับ
อืม
กองทัพทหารจิ๋ว
อันนี้คือเขาเข้า free spin มานะไม่รู้ซื้อหรือเข้า
อืม
แต่เนี่ยมันจะเป็น
อืม
wave แรกนะก็จะเป็นทหารแล้วเขาก็จะใส่แต่ไว้ให้
อืม
อ่า
ไว้แถวสุดท้ายขวาสุดสามอัน
อืม
ได้ครบสามอันปั๊บมันจะมี wave ต่อไป
โอ้ยกองทัพใหญ่เปล่า
อ๋อเรียกพวกมา
มา
โอ้
ใช่ wave ที่สอง
อุ้ยแต่แต่
ก็จะสองแถว
อ๋อ
wave ที่สามก็จะสามแถว ถ้าได้แต่ครบห้าแถวเมื่อไหร่แล้ว
อ๋อ
แต่
ก็ระเบิดไปเลยนี่มันจะ
อุ้ยก็คือ
อุ้ย
เนี่ย
ทหาร
แต่
แต่ก็จะมา
ครบทุกช่อง
ใช่ครับทหารก็จะมา
ก็ยิ่งแตกเยอะไปเลย
ลุ้นให้แต่มาอีกตัวหนึ่งมาไหมนี่วายก็จะเด้งขึ้นมา
โอ้ยอุ้ย
แต่เออเรียบร้อยครับ
แต่
wave ที่สามแล้ว wave ที่สามมาจ่อจ่อจ่อ
อืม โคตรโหดอ่ะ
เต็มที่กี่
จ่อแล้ว
wave ห้า wave เหรอครับ
ห้า wave มันก็จะคือทหารทั้งหน้า
ห้าเวฟ
โอ
เต็มห้าช่อง
้
อุ้ยอุ้ยแต่
นี่นี่ใส่แต่เพิ่มแล้วนี่ wave สาม
มันจะทำได้จริงเหรอ
อุ้ย
ทำได้จริงทำได้จริงเนี่ยรอดูเลย
ทหารทั้งช่องเนี่ย
สามห้าสิบห้าสิบห้าตัวแล้วดิ้นอ่ะโอ้แค่นี้ก็โหดแล้ว
เนี่ยพี่คนเนี้ย ปัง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 เรียบร้อยเนี่ยฮะมันก็เหมือนสัญลักษณ์ Y นี่เองใช้สามารถแทนสัญลักษณ์อื่นได้เลย
แล้วบางทีมันมีมันมันมีเลื่อน
อ้าว
สามแถว
นะอย่างเงี้ย
อุ้ย
ปุ๊บใช
เลื่อนอย่างเงี้ย
ขึ้นมาแล้วอุ้ยเป็นวาย
เลื่อนอ่ย่างเงี้ยเลื่อน
มันจะเลื่อนขึ้นมาให้
หักเลย
มามาลุ้นแตรอีก
โอ้ย
แต่เอ้ย
สองอันนี่เหลือแต่อันนึงแต่อันนึง
เฮ้ยแต่แต่มาอีกมาอีกแต่แต่เรียบร้อย
โอ
เรียบร้อย wave
้
อุ้ย
สี่แค่นี้ก็เหลือแถว
ย
โคตร
เดียวแล้วทหารเต็ม
เทพอ่ะ
เอ้ย
เต็มช่อง
อุ้ยแตกไปเรื่อยๆนะ
wave สี่ทหารรอเข้าเลยอ่ะ
ใช่ ทหารแบบรอเข้าอยู่
อ่ารอเข้า
อุ้ย
แล้วนี่แต่
รอเข้าดันดัน
นี่มา
ใส่ไปแล้ว
ดันดัน
โอ้
แล้ว
ดันดันดัน
ยมาเป็นกองทัพเลยโคตรโหดอ่ะ
ดัน
Deal or no deal? Take the deal. No. Take the deal. Take the deal. What about Sparta? Hit the button. Take it, take it. Take the deal. Hit the button.
ป๊าบ
โอ้โห
แต่
เขาให้แต่มาปั๊บสัญลักษณ์เข้าอยู่แล้วแน่นอน
โอ้ยอืม
เพราะมันสามแถว
โอ้ย
โอ้ยโคตรโหดอ่ะ
confirm
โอ้โห
อื มมันจะได้น้อยหน่อย
แต่แต่
แต่
แต่มาอีก
แต่อีกแต่อีกอันหนึงนะแต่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 อุ้ยรอลุ้นแต่อีกอันหนึงมา
แต่แต่
จะได้ กองทัพห้าแถว
โอ้
กองทัพห้าแถวมาแล้วอุ้ย
ย
อืม
เป็นไงพี่โอพี่โอ้ย
ห้าแถวไปแล้ว
โหดไหม
เรียบร้อย
หน้าแถวนี้พี่โอไม่นอนเลยนะ
อ่ะ
อื้อหือยาก
เฮ้ย
เฮ้ย
สิทุยสักยันต์หรือเปล่า
ไม่ใช่
เย้ย
โอ้ยมาแล้วมาดูฉากนี้
เออ
มาดูฉากนี้
วัด
โอ้ยสิ่งที่เรารอคอยนี่แหละ
เรียบร้อยโคตรโหดอืมโคตรโหดอ่ะ
แล้วเขายังต่อแต่อีกเรื่อย
อืมก็คือ
เข้าแบบไม่ต้องสืบเลย
ๆเขายังต่อแต่อีก ยังต่อแต่อีก
น่าเล่นมากเกม่นี้
ต่อแต
คือเกมนี้มีดีแค่ทหารกระแต
ใช่
ใช่
เอ้ย
รอลุ้นแค่แต่
รอแต่อย่างเดียวกับทหารมาเป็นกองทัพ
เออ
นี่ถ้าแต่มาอีกอันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
แต่นี่คือชื่อคน
โอ้ยมาแล้ว
อ้าว
เอ้าเนี่ย
อุ้ยเป็นหกว่ะ
อุ้ยอุ้ย
เอ้า
เวฟหกแล้วอะ
มัน wave หกได้ด้วยอ่ะมัน
อุ้ยเฟี้ยวอ่ะ แสดงว่าไปเรื่อย
ไม่มีช่องว่างเหลือแล้ว ไม่มีช่องว่างเหลือแล้ว
เออ
ไม่มีวันสุดดูคน cast เกมหัวขาดไปแล้วดีใจจัดยืนกระโดดรถเต้นแล้ว
เออ เอ้ยอ๋อมันขยาย
เลื่อน
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ไม่
อืม
มันไหน
ห้า
หรือเปล่า
ขยาย
แถวเท่าเดิมนะ
เท่า
อืม
มันขยายได้ปะขยายได้
เท่าเดิมนึกว่า
mega win
แต่เหมือน
ขยาย
แล้วอืม
กับว่าไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อุ้ยแต่มันก็มาเรื่อยๆโอ้โหนี่
อ๋อ
bet เป็นแค่หนึ่งยูโรนะ แต่ได้คูณไปเยอะมากสองพันสามร้อยแปดสิบสองคูณ
คูณ สุดยอดแห่งการคูณ
โอ้โห
โอ้โหเลยได้ไปนั่นแหละสองพันสามร้อยแปดสิบสอง
Money Train สองยอดรวมสองหมื่นสามพันยี่สิบเจ็ดนะครับ
Money Train สองแสดงว่าเกมนี้ชอบเล่นกันว่ามันแจกเยอะนะ
ๆใช่ ยอดฮิตครับ
อ่า
แจกเยอะคูณเป็นพันได้เลย คูณเป็นพันเป็นหมื่น
อืมเนี่ยเนี่ยสัญลักษณ์อุ้ย
นี่ sniper
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
sniper
เซอร์เวอร์
อุ้ยมันได้เยอะเลยมันบวกขึ้นไปอีก
มันคูณเพิ่มทีละหนึ่งนะแต่ว่า player ก็จะเป็นปืน
อันนี้รอเลยรอเลยรอ
อ๋อ
ปังเนี่ยปังปัง
อุ้ยไอ้ยี่
อุ้ยอุ้ย
ปังแบบ
คูณสามสอง
อุ้ยอุ้ยเยอะจังอ่ะ
แบบเบิ้ลเบิ้ลแบบเบิ้ลเบิ้ล
อุ้ย มันอ๋อหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อทบ
คูณแบบเบิ้ล
เท่าเห
ทบ
เบิ้ล
รอ
ทบเลยเหรอ
ทบไปเรื่อยเหรอ
อ่ะบังแบบเบิ้ลเบิ้ลอ่ะหนึ่งเท่าปังปังแบบ
โคตรโหดอ่ะ
critical นี่เปิดไปเลย
อุ้ยประตูเปิด
อันนี้ อันนี้ผมผมโหดกว่าแม่เหล็กเนี่ย
เออ มันโหดกว่ามัน
เฮ้ยแต่ว่ามัน
อ๋อถ้าคู่กันนี่โหดจัดเลย
ถ้าคู่กันถ้าแม่เหล็กอ่ะจะเป็นตัวดูด หรือไม่ก็ The Collector จะเป็นตัวดูดเข้าไปคูณตรง
อืม
อ๋อที่นั่น
นั้น
โอ้ยเปิดซ้ายขวา
อุ้ยถ้าแม่เหล็กครบมานี่
ใช่
เลยเว้ย
โหโหดูดห้าสิบหกสิบ
กระจายดูดกันขี้แตกอ่ะ
ก็คือเขาได้ sniper มาตั้งแต่ต้นเกมอ่ะนะ
โอ้ย
ใช่เขาจะคุ้มมากเพราะเขาจะยิงไปเรื่อยตุ้มตุ้มตุ้ม
สไนดอปเหรอ
อื
ตุ้ม
อืม
ม Money Train น่าสนใจนะ
ใช่
ยังไม่มีพวกตัวการ์ตูนออกมาเลยนะไอ
อืม
อ่าต้อง
ที่มัน
เออ
มี The Collector
ลองลุ้นลุ้นให้มันมา
collector
เฮยเตอร์นี่โถม
อุ้ย
ใช่
เข้าไปอีก
หรือว่าผู้หญิงยิงปืนไง
อีกหนึ่งหมุนอีกหนึ่งหมุนโอ้ยยังมาอยู่ยังมา
ผู้หญิงมามาแล้วสองนะ The
อ๋อ
อยู่
Player มาแล้วสอง
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
แต่แล้วนี่ออกออกแม่เหล็กมาผมว่ากรี๊ดผมว่าพี่พี่พี่โลนนี่กรี๊ดเลย
อ๋อ
โอ้
ไม่
เฮ้ย
ยคุณ
ได้ไปโลนนี่คุ้นๆนะ
เออเออ
ไอพวกไอพวกป้ายนี่แม่ง ไอพวกป้ายนี่มันจะจะไม่หายไป
ใช่มา
อืม มันก็จะล็อกไว้เลย
พี่โรถลิงโลดเหรอ
ไอพี่โลนพี่โลนลิงด้วยป่ะ
Player มาแล้วโอ้ยยิงแจก
นี่นี่นี่ยิง
นี่ไง
แจกโอ้ยแจกทั้งหมดเลย
แจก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 
ตอนนี้คูณพันเก้าสิบเจ็ดแล้ว
เดี๋ยวครับ
ปังปังปังอ
โอ้ย
อื้อหือกด
ืม
Money Train ฟันเฟืองคูณ
คอ ฟันเฟืองอ่ะ
ใช่
ผมรักคูณหลวงพ่อคูณนี่ใช่นะ
หลวงพ่อคูณวัดอะไรร่องขุ่นเหรอ
ไม่ใช่แล้วบาป
อ่ายิงอีกยิงเข้าไป ยิงเข้าไปเห็นไหมอันนั้นคูณพันละ
ปุ้งปุ้ง เออ
โอ้ยพันเดียว
ถ้าแม่เหล็กมานะ มันจะดูดไอ้พันนั้นอะ
คูณสองไปอีก
ไปอีก
เข้าไปอีก
เบิ้ลไปอีกอืม
เบิ้ลเข้าไป
แม่เหล็กอ่ะ ขอที่อยากเห็นน่ะ
ตึง ตึงตึงตึง
จะมีไหม
งั้นเกมนี้ต้องภาวนานะ ต้องมีแบบไอหัวแหลมแม่เหล็ก
ใช่ภาวนา
โอ้ยโอ้ย
แล้วก็
โอ้โ
โอ้ยคูณสี่ร้อย
sniper
หทุก
คูณสองพัน
เป็นผมนั่งไม่ติดแล้วเยี่ยวราดแล้วตอนเนี้ยคูณ
เอ้ย
อุ้ยแม่งจะเต็มทุกช่องแล้ว
ขนาดเนี้ยปังปังปังไอ้คูณเก้าร้อยไหมคูณพันแปด
อุ้ยคูณพันแปดเฮ้ย
เออ
อันนี้มัน
แม่งคูณโคตรเยอะ
โคตรเยอะเยอะ
ร้านอันกลางสองพันห้าสองพันสิบ
ใช่ไอ้ ยอดรวมมาคูณไปห้าพันหกแล้วตอนเนี้ย
เหี้ยดูคน cast เกมกากระ
กับยอด
เออ
อ้วงแล้ว
bet ของเขานะ
อุ้ยจะอ้วกแล้วดูคน cast เอ้ย
มันมันนั่งไม่อยู่แล้ว
เออ
พี่ลิงนี่ได้เยอะตลอดนะแตก
โอ้ยลิงเห
เออ
เยอะตลอดเลยพี่ลิงอ่ะ
รอ
เฮ้ยคุ้มข้างอ่ะ
โอ
เนี่ยคูณสี่พัน้อ่ะ
ยสรุปเย็ดชื่อเกือบคูณหมื่นอะโคตรโหดอะ
นี่เก้าพัน
นี่ขนาดแม่เหล็กไม่มานะ
คูณเก้าพันกว่าเลยอะเอาแตกกะโหลกกะโหลกแตก
ใช่
เออนี่ขนาดแค่ sniper อันเดียวอะ
กะโหลกยิง
ใช่
เนาะ
ใช่แล้วเพื่อนเดียว
ในเรื่องเดียว
ถ้าแบบแม่เหล็กมาแม่งคูณกระจายเลยอ่ะ
อื มโอ้ยสุดยอด
ครบปีกอะ
เออ
อืมโอ้ย
นี่ก็
bet แค่สองจุดห้าศูนย์ยูโรนะ คูณไปเก้าพันสองร้อยสิบเอ็ดคูณ
โคตรแห่งการคูณ
โอ้โหโคตร
นี่คือ
อ่า
ทำไปได้
คูณ
เป็นเกมที่คูณเยอะมากๆ
เยอะอันดับต้น ๆ เลย